สวัสดีครับ หมอชื่อคณาพจน์ เพ็งเกต แพทย์ออร์โธปิดิก โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ เอ็นไขว้หน้าเข่าบาดเจ็บครับ หนึ่งในการบาดเจ็บที่พบได้บ่อยในการกีฬาคือเอ็นไขว้หน้าเข่าบาดเจ็บ ซึ่งเกิดจากการที่ผู้ป่วยเล่นกีฬาลงน้ำหนักเข่าบิดลงกระแทก ทำให้เอ็นไขว้หน้าฉีกขาด อาทิเช่น การเล่นฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล หรือแบดมินตัน ทั้งนี้อาจจะเกิดขึ้นในบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เล่นกีฬา แต่มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาที่ผิดปกติไปหรือไม่เท่ากัน ก็เกิดการบาดเจ็บของเอ็นไขว้หน้าเข่าได้เช่นกันครับ ความสำคัญของเอ็นไขว้หน้าเข่า เอ็นไขว้หน้าเข่าหรือ anterior cruciate ligament หรือ เอ ซี แอล เป็นหนึ่งในเอ็นหลักของข้อเข่า ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในบริเวณแกนกลางของข้อเข่า ช่วยรักษาความมั่นคงของข้อเข่าในการเคลื่อนไหว มีหน้าที่ในการป้องกันการบิดหมุนของข้อเข่า การมีเอ็นไขว้หน้าที่สมบูรณ์ทำให้การเคลื่อน การบิดหมุนสมบูรณ์และมั่นคงเช่นกัน หากมีความผิดปกติการบาดเจ็บหรือการฉีกขาดเกิดขึ้น จะทำให้การบาดเจ็บเหล่านั้นส่งผลให้ความมั่นคงเสียไปและคนไข้มักจะมีการบาดเจ็บหรือปวดเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเอ็นไขว้หน้าของข้อเข่าบาดเจ็บนะครับ จะมีเสียงลั่นในบริเวณของข้อเข่า มีอาการบวมตรงบริเวณข้อเข่าขึ้นมาเฉียบพลัน ไม่สามารถลงน้ำหนักได้ หากทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานๆ จะมีอาการเข่าหลวมไม่มั่นคง มีปัญหาเวลาวิ่ง เปลี่ยนทิศทางหรือขึ้นลงบันไดนะครับ ควรพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัย ควบคู่กับการทำกายภาพ สำหรับการส่งตรวจภาพทางรังสีวินิจฉัยหรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ หรือ เอ็กซเรย์คลื่นไฟฟ้าแม่เหล็ก สามารถช่วยวินิจฉัยได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับ ซึ่งสามารถจะตรวจหาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นร่วมกับการเกิดเอ็นไขว้หน้าบาดเจ็บได้ เช่นหมอนรองข้อเข่าบาดเจ็บ หรือกระดูกอ่อนผิวข้อบาดเจ็บเป็นต้นครับ สำหรับสาเหตุการเกิดเอ็นไขว้หน้าบาดเจ็บครับ การเกิดเอ็นไขว้หน้าบาดเจ็บเกิดจากการปะทะเป็นสาเหตุหลัก ส่วนใหญ่เกิดจากการเล่นกีฬานะครับ ซึ่งเกิดจากการกระแทกการบิดหมุนระหว่างการเล่นกีฬานั่นเองนะครับ ส่วนการบาดเจ็บที่สองคือการบาดเจ็บที่ไม่ได้เกิดจากการปะทะครับ มักจะเกิดจากสาเหตุของกล้ามเนื้อที่ตึง ไม่ยืดหยุ่นหรือไม่แข็งแรงนะครับ เกิดความไม่มั่นคงของขาข้างนั้นนะครับ จึงเกิดการบิดหมุนแล้วทำให้เกิดเอ็นไขว้หน้าบาดเจ็บนั่นเองครับ สำหรับการรักษาภาวะเอ็นไขว้หน้าบาดเจ็บนะครับ การรักษาขึ้นอยู่กับการบาดเจ็บของผู้ป่วยเป็นสำคัญ ในเบื้องต้นเมื่อผู้ป่วยมีการบาดเจ็บทันทีนะครับ มักจะมีการเกิดเลือดออกในข้อเข่า ผู้ป่วยจะบวมขึ้นมาทันทีครับ ลงน้ำหนักไม่ได้ ข้อเข่าที่บวมนะครับ มีสถิติพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะมีเอ็นไขว้หน้าบาดเจ็บนั่นเองครับ ซึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีเอ็นไขว้หน้าบาดเจ็บร่วมกับหมอนรองข้อเข่าบาดเจ็บร่วมด้วยนะครับ ซึ่งในกรณีนี้แพทย์จะทำการตรวจวินิจฉัยร่วมกับการใส่เฝือกอ่อนประคองไว้ชั่วคราวนะหนึ่งสัปดาห์ ร่วมกับการให้ยาลดการบาดเจ็บและการอักเสบนะครับ ซึ่งเมื่อครบหนึ่งสัปดาห์นะครับ จะมีการตรวจประเมินซ้ำนะครับ แล้วก็พิจารณาว่าจะส่งตรวจเอ็กซเรย์คลื่นไฟฟ้าแม่เหล็กในกรณีที่สงสัยภาวะเอ็นไขว้หน้าบาดเจ็บนะครับ เพื่อเป็นการวางแผนการรักษาต่อไปนะครับ และเริ่มให้มีการฝึกบริหารกายภาพนะครับ ฝึกให้งอเหยียดเข่าได้ดีมากขึ้นนะครับ เพื่ออนาคตหากมีการผ่าตัด ซึ่งจะผ่าตัดในกรณีที่ สาม เดือนขึ้นไป หรือผู้ป่วยเนี่ยมีอาการงอเหยียดเข่าได้สุด ไม่มีการเข่าบวมแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับการผ่าตัดส่องกล้องเอ็นไขว้หน้าเข่าบาดเจ็บนะครับ เนื่องจากว่าเอ็นไขว้หน้าที่ฉีกขาดนะครับ มักมีแรงตึงในบริเวณของเอ็นแกนกลางข้อเข่าค่อนข้างสูงนะครับ จึงส่งผลให้เมื่อมีการฉีกขาดแต่ละปลายของเอ็นนะครับ จะค่อยๆหดออกห่างจากกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่สามารถจะกลับเข้ามาเชื่อมต่อกันด้วยตัวของเอ็นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ การรักษาด้วยการเป็นมาตรฐานในปัจจุบันนะครับ คือการผ่าตัดแบบส่องกล้องสร้างเอ็นไขว้หน้านะครับ ซึ่งเป็นการรักษาทางเลือกที่ช่วยให้ผู้ป่วยกลับมามีคุณภาพชีวิตได้ดีมากขึ้น ความแข็งแรงของเอ็นเนี่ยใกล้เคียงปกติมากขึ้นนะครับ ทางนี้และทางนั้นหลังจากผ่าตัดผู้ป่วยเองจะต้องมีการบริหารฟื้นฟูกำลังของกล้ามเนื้อของข้อเข่าและก็สะโพกนะครับ เพื่อเสริมสร้างกลับมามีความมั่นคงเช่นเดิมนะครับ ครับสำหรับโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยลักษณ์นะครับ ก็มีการรักษาเรื่องของการบาดเจ็บทางด้านกีฬานะครับ ซึ่งจะมีคลินิกเวชศาสตร์การกีฬาทุกวันพุธบ่ายนะครับสำหรับผู้ท่านใดนะครับที่มีอาการปวดตรงบริเวณข้อเข่าข้อไหล่หลังจากการทำงานหรือการเล่นกีฬาก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะครับ